Welcome to Bumrungrad Podcast และนี่คือรายการ Mom and Baby Club Podcast คลายสงสัยคู่ใจคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับสู่รายการใหม่ของโรงพยาบาล Bumrungrad ที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังได้ใกล้ชิดกับข้อมูลความรู้สุขภาพแม่และเด็กที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกับแพทย์และผู้ชำนาญการแขนงต่างๆในทุกปัญหาสุขภาพของแม่และเด็กให้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แฮปปี้ยิ้มกว้างกันทั้งคุณแม่คุณลูกในรายการ Mom and Baby Club คลับคลายสงสัยคู่ใจคุณแม่ค่ะดิฉันเจน จินตนามหาปรยะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้เราอาสามาคลายทุกข์ให้กับคู่สามีภรรยาที่กำลังกลุ้มใจ อยากมีแก้วตาดวงใจมาเติมให้ครอบครัวมีความสุข หลายคู่นะคะ ก็พยายามจนเริ่มจะท้อ ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะท้องสักที ปัญหาเนี่ยค่ะก็เป็นปัญหาหนักอกของคนที่อยากจะมีลูก อยากจะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์ แต่ว่าลูกน้อยก็ยังไม่พร้อมมาให้พ่อแม่ได้ชื่นใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แต่งงานใหม่ หรือว่าเป็นคู่ที่พร้อมมานานแล้ว แต่ยังไม่สมหวัง บอกเลยว่าการรอคอยอย่างไร้จุดหมายตามวิถีธรรมชาตินั้น อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการมีบุตรนะคะ หากคิดจะมีลูกสักคน การวางแผนเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ การวางแผนจะเริ่มตรงไหนอย่างไร วันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ แพทย์หญิงณหทัย ภักทินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอณหทัย
สวัสดีค่ะคุณเจน
ค่ะ ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะคะ คุณหมอมีคำแนะนำให้กับคู่สามีภรรยาว่าควรจะเริ่มต้นยังไงไหมคะ
ค่ะก็เราก็ต้องเริ่มจากการเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนมีบุตรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมตัวเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนที่เราจะวางแผนมีบุตรเลย ซึ่งก็จะมีการตรวจสุขภาพก่อนมีบุตรทั้งผู้ชายและผู้หญิง การตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะมีความจำเป็นมากเลยทีเดียวในการที่จะวินิจฉัยโรคบางอย่างที่อาจจะทำให้เรายังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะคะปกติการตรวจสุขภาพของร่างกายก่อนมีบุตรทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพโดยแพทย์
ค่ะ
การตรวจเลือดในบางอย่างที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นพวกความเข้มข้นเลือด พวกโรคทางการทำงานของไทรอยด์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะ แล้วก็พวกเบาหวานเป็นเบื้องต้นอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นการตรวจที่ต่างจากตรวจสุขภาพโดยทั่วไปเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยค่ะจะมีการตรวจที่เรียกว่าตรวจหาภูมิต้านทาน หรือว่าภูมิคุ้มกันของตัวหัดเยอรมันเพิ่มเติม ในกรณีที่ผู้หญิงที่ตั้งใจจะมีบุตรแต่ยังไม่มีภูมิต้านทานหรือฉีดวัคซีนแล้วภูมิไม่ขึ้น อันเนี้ยกลุ่มเนี้ยก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยฉีดวัคซีนป้องกันตัวหัดเยอรมันก่อนที่จะปล่อยให้มีน้องนะคะ
ค่ะ
หลังจากฉีดวัคซีนก็อาจจะต้องเว้นสักระยะหนึ่งแล้วถึงค่อยเริ่มที่จะมีบุตรได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนี้นอกจากการตรวจสุขภาพก่อนมีบุตรเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าคู่สมรสเนี่ยได้พยายามมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง โดยทั่วไปจริงๆเนี่ยเรานับกันที่หนึ่งปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรอถึงหนึ่งปีก่อนที่จะมาตรวจก็ได้ บางทีอาจจะรอสักส สามสี่ เดือนนะคะ โดยเฉพาะในกรณีที่ถ้าคู่สมรสมีอายุมากมากกว่า สามสิบห้า ปีเนี่ยอาจจะลองสักเต็มที่ หก เดือน แล้วก็ลองมาตรวจดูเลยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีการตรวจประสิทธิภาพของอสุจิโดยทั่วไปเราก็จะตรวจว่าในแง่ของจำนวนตัววิ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าปกติที่จะมีบุตรได้เองหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าตรวจพบว่าไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็มีตัวช่วยหลายอย่าง อาจจะเริ่มไปตั้งแต่อาหารการปรับไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ยาเพื่อทำให้ประสิทธิภาพของอสุจิเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ในส่วนของคุณผู้หญิงเนี่ยเราก็จะตรวจอาจจะเริ่มต้นด้วยการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูลักษณะของตัวมดลูก มดลูกมีลักษณะทางกายภาพที่ผิดปกติ มีเนื้องอก มีซีสต์มีติ่งเนื้อในโพรงมดลูก หรือว่ามีรังไข่นี่มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า การตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของเห็นจำนวนฟองไข่ ว่าจำนวนฟองไข่ที่เราเห็นเนี่ยเป็นคนไข่มากไข่น้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการเจาะเลือดฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องในฝั่งของคุณผู้หญิง ในคุณผู้หญิงบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าซักประวัติแล้วคุณหมอมีความสงสัยเรื่องของท่อนำไข่ที่อาจจะทำงานผิดปกติ อาจจะตีบหรือตันเนี่ยค่ะ คุณหมอก็อาจจะแนะนำให้ตรวจฉีดสีดูท่อนำไข่เพิ่มเติม
ค่ะ
ทีนี้การดูแลร่างกายเบื้องต้นในช่วงที่เราจะเตรียมพร้อมที่จะมีน้องเนี่ยค่ะ การดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ ทั้งในแง่ของเรื่องอาหารการกินนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะเน้นอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็มีประโยชน์กับรังไข่ แล้วก็อสุจิของเราเนี่ย อาหารกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกผักใบเขียวนะคะ ผักหลากสี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถั่วชนิดต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์หรือว่าสารพัดถั่วเนี่ยมีประโยชน์ ไข่โปรตีนที่มาจากเนื้อปลามีประโยชน์นะคะ ส่วนของอาหารที่เราจะต้องลดก็คือพวกอาหารที่มันผ่านการ process มาเยอะๆ พวกปิ้งย่างหรือว่าบาร์บีคิวในปริมาณที่มากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะจะต้องจำกัดปริมาณ การออกกำลังกายเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มคือทำให้เราสุขภาพ overall ในสุขภาพเราก็จะดีขึ้นจากออกกำลังกาย แต่ว่าไม่แนะนำให้ออกกำลังกายหนักเกินไปนะคะออกกำลังกายที่หนักเกินไปก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนวิ่งมาราธอนติดกันนานๆจนน้ำหนักลดไปเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะไม่แนะนำขนาดนั้นอาจจะแนะนำให้ออกกำลังกายสัก
ค่ะ
สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนักมากหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายในส่วนที่จะไปบิ้วกล้ามเนื้อของผู้หญิงมากๆอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นไม่ค่อยแนะนำ
ค่ะ
ทีนี้โดยทั่วไปอะค่ะในแง่ของวิธีการตั้งครรภ์เนี่ยอย่างที่ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่เนาะว่าอันดับหนึ่งเราก็จะต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยมีไข่ตกวันไหนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการนับวันไข่ตกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่ได้เป๊ะๆเหมือนกันโดยปัจจุบันเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะใช้แอปพลิเคชันในการดูว่าเราจะไข่ตกวันไหนซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยใช้ได้ส่วนหนึ่งใช้ในบางส่วนถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ประจำเดือนสม่ำเสมอ cycle คุณค่อนข้าง regular อันเนี้ยอาจจะพอบอกได้ว่าช่วงไหนที่น่าจะเป็นช่วงไข่ตกแต่ว่าไม่ได้ใช้ได้ในคนไข้ทุกคนเสมอไปอย่างเช่นคนไข้ที่รอบยาวรอบยาวหรือประจำเดือนไม่สม่ำเสมอพวกนี้ค่ะการนับวันไข่ตกในการใช้แอปพลิเคชันก็จะไม่ได้ตรงกับคนทั่วๆไปมันมีอีกวิธีหนึ่งที่คนนิยมใช้กันก็คือตรวจปัสสาวะเพื่อดูวันไข่ตกการตรวจปัสสาวะก็ความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ในกรณีคล้ายๆอันแรกคือแอปพลิเคชันใช้ได้ในกรณีที่ถ้าคุณเป็นคนประจำเดือนรอบตรงการใช้ตัวปัสสาวะเนี่ยก็มีความแม่นยำพอสมควรแต่ถ้าสมมุติว่ารอบห่างอันนี้ยากนะคะถ้าเป็นคนที่รอบห่างเนี่ยจะต้องมาปรึกษาคุณหมอลองให้คุณหมออัลตราซาวด์ดูซิว่าวันที่เราคาดว่าวันที่เราจะไข่ตกนี้ไข่ตกจริงหรือเปล่าไข่ฟองไข่ดูแล้วมีขนาดเท่าไหร่โพรงมดลูกสวยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถ้าสมมุติเราลองแล้วหลายหลายวิธีแล้วเรายังไม่ได้ยังไม่ได้สมใจสักทีเนี่ยจะต้องมาปรึกษาคุณหมอลองให้คุณหมอตรวจตาม
ค่ะ ค่ะ
list ต่างๆที่เราพูดกันไปทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุได้แล้วก็ถ้าเราหาสาเหตุได้เราก็จะนำมาซึ่งการแก้ไขแล้วก็บางทีเราก็แก้ไขนิดๆหน่อยๆให้มันตรงจุดคนไข้ก็ท้องเองได้ในรอบธรรมชาติโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำ ไอ วี เอฟ หรือ ไอ ยู ไอ ก็ได้บางทีปัญหามันเป็นเรื่องเล็กที่เราไม่เคยมองเห็นนะคะส่วนในคนไข้ที่สมมุติว่าทำไปแล้วพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ท้องสักทีอันนี้อาจจะต้องไปถึงขั้นตอนที่มันมากขึ้นขั้นตอนที่มากขึ้นปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการฉีดเชื้อหรือว่า
อืมค่ะ อืม
ไอ ยู ไอ เนาะแล้วก็ ไอ วี เอฟ การทำเด็กหลอดแก้วถามว่า
ค่ะ
ไอ วี เอฟ เหมาะสำหรับใครแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการตั้งครรภ์เป็นยังไงนะคะ ไอ วี เอฟ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่โดยทั่วไปในหนึ่งอาจจะมีสาเหตุที่ชัดเจนเลยว่าทำไมถึงมีลูกในรอบธรรมชาติไม่ได้อย่างเช่นท่อนำไข่ตันทั้งสองข้างนะคะคนที่อายุก็เริ่มเยอะแล้วไข่เริ่มน้อยหรือว่าคนที่พยายามมาหลายๆปีแล้วยังไม่ท้องเงี้ยก็จะมีข้อบ่งชี้ในการทำ
ค่ะ
ไอ วี เอฟ คนไข้ที่สามีมีปัญหาเรื่องสเปิร์มมากๆอย่างเช่นสเปิร์มน้อยมากๆหรือว่าสเปิร์มถึงไม่น้อยก็จริงแต่ว่ารูปร่างหน้าตาที่ดูปกติเนี่ยมันน้อยเกินไปคนไข้กลุ่มนี้ก็จำเป็นที่จำเป็นจะต้องมาทำ
ค่ะ
ไอ วี เอฟ นะคะทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็ ไอ วี เอฟ มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการตรวจพันธุกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงโรคทางพันธุกรรมสำหรับทารกก่อนที่เราจะฝังตัวไปนะคะในกลุ่มนี้ปกติเขาก็จะแนะนำให้ทำการตรวจในหนึ่งคนไข้ที่ถ้าภรรยาอายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปสองเคยทำ
ค่ะ
ไอ วี เอฟ มาแล้วสัก หนึ่งถึงสอง รอบไม่ตั้งครรภ์นะคะสามเคยท้องเองได้แต่ว่าแท้งไปสองครั้งแล้วก็
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดคู่สมรสเนี่ยทราบอยู่แล้วว่ามีความผิดปกติทางพันธุกรรมหรือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ในร่างกายคนไข้ในกลุ่มนี้ก็ควรจะต้องตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อนเพื่อเลือกตัวอ่อนที่ปกติแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ใส่เข้าไปในโพรงมดลูกเพื่อเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ลดโอกาสการแท้งแล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะทำให้ได้ลูกที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ ได้คำแนะนำสำหรับผู้มีบุตรยาก และใครที่กำลังวางแผนมีลูกกันไปพอสมควรเลยนะคะ ในวันนี้ก็เชื่อว่าคงจะพอคลายความกังวลใจ และให้แนวทางกับหลายๆคู่ได้บ้างนะคะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
ค่ะก็คิดว่าในเรื่องของการมีบุตรนะคะเรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนาะและเป็นเรื่องที่ถ้ามันผ่านไปแล้วบางทีย้อนกลับมาไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คน ผู้ที่ตั้งใจที่จะมีลูกเนี่ยอาจจะลองดูด้วยตัวเองสักระยะหนึ่งอย่ารอจนนานเกินไปแล้วก็รีบเข้ามาตรวจนะคะการตรวจเนี่ยมันจะได้ข้อมูลหลายๆด้านแล้วบางทีจะได้ข้อเสนอแนะที่ทำให้เรามีลูกได้เร็วในวิธีที่ธรรมชาติหรือในบางทีเนี่ยการตรวจให้ทราบว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างที่จำเป็นจะต้องจัดการก่อนที่เราจะมีลูกจริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากเช่นกันนะคะสามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามทำการตรวจได้นะคะที่
ค่ะ ค่ะ
Women Center ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะนอกจากนี้ในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีโรคทางพันธุกรรมบางอย่างที่อาจจะสามารถถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้อย่างเงี้ยค่ะการที่คุณเข้ามาคุยก่อนเนี่ยเราก็จะมีทั้งแพทย์แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเจเนติกหรือว่าพันธุศาสตร์เนี่ยในกรณีที่เรามีความเสี่ยงของโรคบางอย่างเนี่ยเราจะต้องควรจะต้องทำยังไงควรจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมหรือเปล่าเพื่อลดโอกาสที่จะได้ลูกที่มีความผิดปกติค่ะ
ค่ะ อยากมีลูก การวางแผนตั้งครรภ์และความพร้อมของร่างกายคุณทั้งคู่ คือสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรก แล้วจึงเสริมด้วยการเลือกวิธีการที่เหมาะสมในการตั้งครรภ์เพื่อเพิ่มโอกาสให้สำเร็จนะคะ การเตรียมสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจให้พร้อม จูงมือกันไปตรวจสุขภาพก่อนมีบุตร เพื่อจะได้วางแผนตั้งครรภ์ เลือกวิธีการได้อย่างเหมาะสม และหลีกเลี่ยงเรื่องโรคพันธุกรรมในทารกได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะหากวิธีธรรมชาติยังไม่ได้ผล อย่าเพิ่งถอดใจกันนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราก็มีวิธีทางเลือกที่ช่วยให้ผู้มีบุตรยาก มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะสมหวังมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอหน้าไทย ภักทินันท์ แพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ ที่มาช่วยแชร์ข้อมูลและคลายกังวลใจ ให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายๆท่านเลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคู่ที่กำลังวางแผนมีเจ้าตัวน้อยมาเป็นแก้วตาดวงใจ มาเติมครอบครัวให้สมบูรณ์ ได้สำเร็จสมหวังกันทุกคนเลยนะคะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของ Mom and Baby Club หวังว่าเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะถูกใจคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะคุณก็ยังสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ตลอดเวลาที่ Bumrungrad YouTube Channel นี้ค่ะ วันนี้ดิฉันและคุณหมอขอลาทุกคนไปก่อน อี พี หน้าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ากำลังจะเป็นคุณแม่มือใหม่ มาติดตามรับฟังไปพร้อมๆกันที่ Mom and Baby Club คลับคลายสงสัยคู่ใจคุณแม่นี้เลยนะคะ คุณผู้ฟังที่ไม่อยากพลาดกด subscribe และกดกระดิ่ง notification ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ